ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Music Operation Room นะครับในการที่เราจะทำงาน mix เพลงเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ mix ก็คือหูของเรานะครับถ้าเรา ฝึกฝนหูของเราให้เทพได้มากเท่าไหร่แม่นยำเรื่องความถี่มากเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่ง mix เพลงออกมาได้ดีและมีประสิทธิภาพมากเท่านั้นนะครับ แน่นอนสิ่งที่จะทำให้เราหูดีก็คือการฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาถ้านักกีฬาเนี่ยอยากเล่นกีฬาเก่งๆแต่บอลเก่งๆก็คือฝึกนะฮะต้องฟิตเนสนะครับแล้วแต่ประเภทของกีฬานะฮะแต่เราเป็น sound engineer สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือหูนะฮะหู คลิปนี้ผมมีเครื่องมือดีๆนะฮะมา ช่วยในการฝึกฝนหูของเรานั่นก็คือแอปพลิเคชันในมือถือ ชื่อว่า Quiztone นะครับ Quiztone เนี่ยมันใช้ได้ทั้ง 2 OS ก็คือทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยที่ในตัวโปรแกรมเนี่ยเมื่อเราโหลดมาแล้วแล้วเปิดดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแบบฝึกหัดให้เราอยู่ 2 แบบก็คือ 1 ก็คือการทาย ความถี่นะครับมันก็จะ random ในฟังก์ชันนี้มันจะ random ความถี่มาให้เราฟังนะฮะ มันก็จะเป็นเสียงมันก็จะหนวกหูหน่อยมันจะเป็นเสียงตืดอย่างเงี้ยแล้วให้เราทายว่า สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยมันอยู่ในความถี่ที่เท่าไหร่นะฮะเราก็เลือกเข้าไปแล้วก็มีการให้คะแนนเหมือนเล่นเกมนะครับเอาไว้ประเมินตัวเองได้เหมือนกัน อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการทาย ย่านความถี่ของเครื่องดนตรีนะฮะมันก็จะ มีเครื่องดนตรีตัวอย่างมาให้เรา ทำแบบฝึกหัดก็คือกีตาร์โปร่งกีตาร์ ไฟฟ้านะฮะมีกลองมีเปียโน อะไรประมาณนี้นะครับและค่อยๆ EQ ในความถี่ ต่างๆนะครับให้เราทายเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในเครื่องดนตรีนี้คือความถี่ไหนนะฮะเรามีการให้คะแนนนะครับโอเคพูดเยอะละลองดูนะครับลองไปโหลด Quiztone นะฮะถ้าใครยังไม่รู้ถ้าใครรู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปโหลดมาลองดูนะฮะผมอันนี้ผม ไม่ต้องลองนะฮะโหลดเลยแล้วก็ทดลองฟังทำแบบฝึกหัดฟังมันทุกวันเล่นมันทุกวันนะฮะแล้วเราจะเทพเอง นะครับคลิปนี้ก็ มีมาฝากแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช anel ของผมนะฮะ Music Operation เดี๋ยวรับสายโทรศัพท์กันนะสายเข้านะครับ